7 บทเรียนที่อย่านะ อย่าเผลอเอาไปสอนลูกหลานทุกคนเนี่ยยังไงก็อยากให้ลูกเป็นคนดีอยากสอนลูกดีๆ แต่มันจะมีบางอย่างที่บางทีเราลืมเราเผลอไปเราไม่รู้ การที่เราคิดว่ามันจะได้ดีเนี่ยมันอาจให้ผลในทางตรงข้ามได้นะคะ บทเรียนที่ไม่ดีข้อที่ 1 สอนลูกว่าอย่านะ อย่าเป็นคนขี้ฟ้อง เหมือนการบอกลูกเราไกลๆว่าห้ามพูดความจริง เราเคยห้ามเขาไว้ว่าเอ้ยขี้ฟ้องไม่ดีนะ ถ้าเกิดลูกเราไปถูกบูลลี่คนเพื่อนๆบูลลี่โดนผู้ใหญ่คุกคามเขาก็อาจจะไม่กล้าเอามาเล่าให้เราฟังเพราะกลัวจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนขี้ฟ้อง หรืออาจจะถึงขั้นมีความลับกับเราเลยก็ได้ค่ะ ข้อ 2 ห้ามร้อง ห้ามตะโกน ห้ามกลัว ห้ามเสียใจ การทำแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นการห้ามลูกแสดงความรู้สึก เขาแสดงความรู้สึกไม่เป็น ลูกจะเข้าใจว่าอย่างแรก ห้ามแสดงอารมณ์ การแสดงอารมณ์เป็นสิ่งที่ผิดอะแสดงอารมณ์แบบนี้ไม่ได้ แล้วเขาก็จะไม่รู้จักอารมณ์ของตัวเอง การแสดงอารมณ์เป็นเรื่องที่น่าอาย อย่างที่2ก็คือแสดงให้ลูกรู้ว่าความรู้สึกของลูกอะไม่สำคัญเท่าความรู้สึกของแม่ เพราะว่าทำแบบนี้แม่แบบรำคาญมากเลย บางทีแม่อายมากเลย สุดท้ายแล้วอะค่ะ ลูกก็จะเรียนรู้ที่จะเก็บงำความรู้สึกแล้วก็ไม่แสดงมันออกมา เราควรสอนยังไง ให้เขาแสดงความรู้สึกได้ไม่ต้องไปห้ามเขา แล้วพอเขาแบบคลามดาวลง เราค่อยสอนเขาจัดการกับความรู้สึกนั้นๆ ข้อ 3 จงเป็นที่รักของทุกคน ใครๆก็อยากให้ลูกเราเป็นที่รักของคนอื่นเนาะ แต่ในอีกทางทำให้บางทีเด็กเขาอะไม่กล้าที่จะขัดใจใคร เอาแต่จะทำตามความต้องการของคนอื่น เพราะว่ากลัวคนอื่นจะไม่รักกลัวสังคมจะไม่รัก มีแนวโน้มที่จะโตมาเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง มีปัญหาเรื่องการตัดสินใจ เพราะว่าแทนที่จะตัดสินใจ based on ความมั่นใจของตัวเอง เราก็จะมัวแต่คิดว่าอ้าวแล้วแม่จะคิดยังไง พี่จะคิดยังไง เพื่อนคนนั้นจะคิดยังไงทำให้ไม่มั่นใจในตัวเอง ควรสอนว่าจงรักคนอื่น จงเป็นคนที่เคารพคนอื่น อย่าไปมัวแต่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง แต่ว่าให้เกียรติกับตัวเองด้วยว่าตัวเองอะรู้สึกยังไง แล้วเราก็บอกลูกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครมาบอกให้ทำอะไรที่ไม่ดีอะจงยืนหยัดปฏิเสธไปเลยอย่างสุภาพแล้วก็หนักแน่น ข้อ 4 ถ้าเรียนหนังสือไม่เก่งก็ไม่มีทางได้ดี จริง ๆ การเรียนนะคะเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมลูกๆอยู่แล้ว แต่ว่าระวังว่าการสอนแบบนี้จะทำให้ตัวลูกไปผูกกับเกรดอย่างเดียวไปผูกกับการเรียนอย่างเดียว ให้เราอะโฟกัสไปที่ความตั้งใจความพยายามของลูกในการหาความรู้ การที่เรียนไม่เก่งไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง การที่เราเรียนหนังสือไม่ได้เก่งไม่แปลว่าเราไม่ได้ดี เมื่อไหร่ก็ตามพ่อแม่เองนั่นแหละที่เป็นคนเชื่อว่าเขาไม่ดีไม่เก่ง แล้วลูกเองก็จะเชื่อตามพ่อแม่ไปด้วยว่าฉันไม่ดีไม่เก่ง ข้อ 5 ถ้าทำผิดก็ต้องโดนทำโทษด้วยการยึดสิ่งที่ลูกชอบลูกทำผิดนะคะเราสามารถยึดสิ่งที่เขาชอบได้ แต่ว่ามันต้องเป็นกฎที่ตายตัวนักจิตวิทยานะคะ บอกว่าการลงโทษแบบนี้จะทำให้เด็กๆไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาด แต่เขาจะเรียนรู้ว่าคนที่มีอำนาจเท่านั้นที่มีสิทธิ์กำหนดกฎพอกฎไม่ตายตัวเนี่ยค่ะเขาก็ยิ่งแบบอาจจะต่อต้านได้ข้อ 6 ของเราบ้างเด็กๆไม่ควรได้อยู่ว่าง ข้อเสียนะคะ อย่างแรกผู้อาจจะเครียดเกินไปได้เวลาตารางมันแน่นมากๆเนาะอย่างที่2ค่ะ การที่คนเราอ่ะไม่ได้มีเวลาได้นั่งอยู่นิ่งๆเลย มันจะทำให้ครีเอทีฟแบบมันไม่ออกมา ลูกก็จะไม่ได้มีความ create ที่จะไปเล่นอะไรใหม่ๆ เพราะเขาโดนยัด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 เต็มที่ไปแล้ว ข้อ 7 ค่ะ ก็คือเด็กๆจะต้องรู้จักแบ่งของเล่น แต่การไปบังคับให้เขาแบ่งตอนที่เขายังไม่พร้อม รู้สึกไม่โอเคยังแบบชอบสิ่งนั้นมากๆ เป็นการทำร้ายจิตใจเขา และแทนที่เขาจะกลายเป็นคนแบ่งปัน เขาอาจจะฝังใจแล้วก็ยิ่งไม่ชอบแบ่งปัน ก็อย่าลืมสอนให้ลูกรู้จักสิทธิ์ของตัวเอง สอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหนูยังไม่พร้อม หนูยังไม่อยากแบ่ง หนูก็ยังไม่แบ่งได้เช่นกัน รอพร้อมก่อนได้เหมือนกันนะคะ